เป็นครั้งแรกที่เป็นแข่งรายการ Asia Cross Country เนาะตอนนี้มากับเจ้าอีซูซุวีคอร์สจากทีมอีซูซุสุพรรณครับที่ไฮไลท์เลยเราจะมา test ยางนะครับ ยางแบรนด์หนึ่งในสิบของโลกเนาะแล้วก็ผลิตที่โรงงานประเทศไทย
ครับ
วันนี้เราจะมา test ในระยะทาง สองพัน กิโลว่า ยาง LINGLONG นะครับ สามารถทนต่อสภาพการแข่งขันในเส้นทางที่ค่อนข้างโหดได้ไหม ในเส้นทางการแข่งขันถ้าเกิดยางไม่ทนจริง ไม่แข็งแรงจริงครับ จะเจอปัญหาเรื่องยางแตก
วันนี้สงวนออโต้คาร์ร่วมกับยาง LINGLONG นะครับ มาสนับสนุน Shock Point ในการแข่งขัน Asia Cross Country นะครับ ก็เป็นรายการใหญ่นะครับ ก็มีต่างชาติมาแข่งที่บ้านเรากันค่อนข้างเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น มาเลเซีย อินโด เวียดนามนะครับ แล้วก็ทีมชาติไทยนะครับ ถือว่าเป็นรายการใหญ่ประจำปีของปีนี้เลยนะครับ ปีนี้ก็มาจัดที่พัทยานะครับ ก็วิ่งทั้งหมด หก สนามนะครับ ไปจบที่ประเทศลาวนะครับ รวมระยะทางทั้งหมด สองพัน กิโลนะครับ ยางที่เรามาสนับสนุนวันนี้ก็คือเป็นยาง LINGLONG นะครับ เป็นดอก Crosswind M/T นะครับ ซึ่งลูกค้าเราเนี่ยมั่นใจในการใช้ยางตัวนี้มานะครับ ซึ่งแข่งมาทั้งหมดสนามนี้เป็นสนามที่ห้าแล้วนะครับ ก็ยังใช้ยางเราในการแข่งขันอยู่ครับ ก็ถามว่าทำไม คือต้องบอกว่านักแข่งเราตอนนี้มั่นใจกับยางตัวนี้ของเรามากนะครับ ที่ผ่านมาทั้งหมด สี่ สนาม ก็เราจะไปพิสูจน์กันนะครับกับรายการ Asia Cross Country ทั้งหมด สองพัน กิโลในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ